คะ ติดติด พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วไป ตะวันทำอะไรคะ วันจะไปเที่ยวไหนเนี่ย โอ้ตะวันจะไปปั่นจักรยานเที่ยวไทยเท่เหรอ ไหนดูสิ ค่ะจักรยานสีชมพูเลย เอาโยกเยกโยกเยกเดี๋ยวล้มเดี๋ยวจักรยานล้มลูก ปล่อยปล่อยปล่อย อ่ะทำมือด้วย มือด้วย มือนี่ อ้าวอ้าวพ่อจะไปปั่นจักรยานน้องแล้ว โอ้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  ไปเลย ไปซ้อมซ้อม ไหนดูซิเอาเสบียงอะไรมาบ้าง โอ้โห มีอะไรบ้างไหนโชว์ให้ดูหน่อย กล้วยทอด ข้าวต้มมัดก็มี แผนที่ แล้วก็น้ำเย็นๆ น้ำเย็นๆอยู่ไหนคะ เอาเติมพลังด้วยน้ำเย็นๆ น้ำเย็นๆ โอ้โห เหนื่อยแล้วเหรอคะ มาแล้วน้องตะวันมาแล้ว
น้ำดื่มน้ำดื่มนะครับโคลาโคลาพี่น้องนักปั่นที่เข้ามาลองมองไปทางซ้ายดูนะครับจะมีเต็นท์น้ำดื่ม
ครับทางซ้ายครับมีน้ำดื่มอยู่นะครับ
นะครับ มีเต็นท์น้ำที่อยากจะถ่ายรูปเรามีทหาร
มาถึงค่ายจักรพงษ์แล้วน้องตะวันไปเลย
ที่แต่งชุดทหารโบราณไว้รอรับใช่แล้วครับจะไปถ่ายเซลฟี่กับทหารโบราณก็ยินดีเป็นอย่างยิ่ง
ไปเลยไปเล
ครับท่านผู้มีเกียรติยังมีเวลาอีกเยอะครับไปชมพิพิธภัณฑ์ครับไปพบกับทหารโบราณซึ่งในสมัยก่อนนะครับเขาแต่งตัวกันอย่างไรและในพิพิธภัณฑ์นั้นประกอบการแสดงอะไรบ้างเราขึ้นไปชมกันได้เลยครับขึ้นไปชมได้
ย
จุดปฐมพยาบาลของเราอยู่ทางด้านหน้ากองบัญชาการนี่นะครับด้านหน้าทางทิศเหนือ
ไหวไหมไหวไหม โอ้ ไหวไหม
ท่านใดที่รู้สึก มีเกียรติที่เคารพครับท่านใดที่เกิดหน้ามืดวิงเวียนศีรษะ
ตามไปเลยไปเล ย
นะครับ ทางด้านโรงพยาบาลค่ายจักรพงศ์ของเราดูคอยดูแลต้อนรับท่านอยู่ทางด้านทิศตะวันออกครับนู้นครับ นะครับไปดูได้
โอ้โห
นะครับจะมีคุณหมออยู่ที่นั่นนะครับ
ไหวไหมไหวไหม โอ้โห ไหวไหมคะ
แล้วก็เช็คจักรยานได้นะครับ จะมีทางด้านของ วิทยาลัยสารพัดช่างคอยดูเช็คยางเช็คลมให้ท่านนะครับ
โอ้โห
อยู่ทางด้านหลังเวทีนี้
จักรยานเท่มากเลยอ่ะ
นี่ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้มีโอกาส ขอส่งท้ายให้ท่าน
วันไม่เป็นไรหรอก
โดยสวัสดิภาพบ๊ายบายครับ
ตะวันกลัวจักรยานยักษ์ ตะวันกลัวจักรยานยักษ์สีแดง โอ้โห
ขอให้โชคดีมีชัยอปปร
มาแล้วมาแล้วรถอปพลมาแล้วไปเลยปั่นไปลูกปั่นไป
แม่ มันจะต่อขบวนมาแต่ว่าห้ามไปนะเดี๋ยวรถลา
มีรถนำของกองพันทหารสารวัตรที่สิบสองตามเหล่ามาครับ
ต่อขบวนมาแล้วคร
รวมด้วยผู้สื่อข่าวัสำนักต่างๆมากมายเลยที
บ
มา
เดียวนะครับ
สองสาม
แล้ว
แม่ถ่ายขบวนไหม ถ่าย
เลยเพราะว่าเดี๋ยว
นี่นะครับเป็นการปล่อย
ว้าว
ปลานะครับเพื่อความเป็นสิริมง้คลเพื่อเป็นการอนุรักษ์สายน้ำ
มาแล ว อันนี้
ให้สมกับ
ครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ
สายน้ำแห่งรัตนโกสินทร์สายน้ำปราจีนบุรีของเราส่วนขบวน
มาแล้วครับตามให้ขอเสียงตบมือดังๆแล้วครับผม
วี ไอพี
และก็จะเดินทางต่อไปเลยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับมาน่าชื่นอกชื่นใจจริงๆ
มาแล้วสีฟ้ามาแล้วสีฟ้า เห็นพ่อไหม ตะวันเห็นพ่อไหม
ชะลอความเร็วนิดนึงจุดเลี้ยวนะครับ
โอ้โห เยอะแยะเลย ตะวันเห็นพ่อไหม
สนามแล้วจอด พักได้เลยนะครับ
ตะวันเห็นพ่อจ๋าไหม สีอะไรเมียวสีอะไรมา
จุดบริการน้ำของเรา
สีชมพูมาแล้ว
ที่มองแล้วหน้าปลื้มอกปลื้มใจจริงครับหน้าตาไม่ คำว่าเหนื่อยเลย นะครับนี่นะครับ
มาแล้ว
ตัวจะมีเสียงเต็มๆเลยทีเดียว นี่นะครับคนจังหวัดปราจีนบุรี หาดูได้ยากครับ สี่พันห้าร้อย ชีวิตด้วยกัน
สี่พันห้าร้อยชีวิตเลย
นะครับ มา งานพิธี
โอ
ก้
เยอะแยะเยอะแยะ
็รู้สึกว่าชื่นอกชื่นใจจริงครับ วันนี้มณฑลทหารบกที่สองได้มีโอกาสเป็นเจ้าภาพร่วมกับจังหวัดปราจีนบุรี
แล้วน้องตะวันอยู่ไหนครับน้องตะวัน
ที่
ป่า
ที่มีโต๊ะเก้าอี้สีแดงจัดไว้สำหรับท่านทุกท่านครับ